ลบโพสต์นี่ลบจังไหนหึ
อีหยังเกาะลบอีหยังเกาะ
ลบโพสต์ใน Facebook นี่แหม
เอาเจ้าไปโพสต์อีหยังคือสิได้ลบ
เรื่องของเรื่องมันเป็นจังซี่ กูเป็นตุ่มคันอยู่ง่ามขา
เจ้าคือบ่ไปหาหมอสัน
โอ้ยนอกเรื่องอีกละมึงนี่ ฟังกูเว้าได้ไหม
เอาเว้าต่อเว้าต่อสันอุ้ยเนาะ
ก้มจังไดก็บ่เห็นบัดนี้ มันอยู่ในหลาย กระจกในห้องน้ำก็อยู่สูงๆพุ่นคันสิส่องมึงหำเจ้าของก็จักสิส่องจังได
เออ เจ้าเฮ็ดจังไหนล่ะบาดนี้
กูก็เลยเปิดกล้องในโทรศัพท์ส่องเบิ่ง
โอ้ เปิดกล้องได้โทรศัพท์สอง
ยังหัวคนกูไหมล่ะอีนี่แหม
แล้วเป็นจังไหนบาดนี้ไม่
มึงฟังแล้วมึงอย่าไปเว้าทั่วทีปเด้กูเตะมึงเด้
เออว่ามามันเป็นหยังบาดนี้
มึงก็ลองคิดมึงดิล่ะกูเอาโทรศัพท์ส่องหำเจ้าของแม่นบ่
เออ
แล้วกูก็บีบตุ่มแม่นบ่
นั่นแล้ว
พอแต่หูเมื่อหยัง
เป็นจังไดล่ะบาดนี้
คนเขามากดไลค์บักหลายหนึงแหม
หมู่หลายเนาะเว้ย
มึงห้ามไปบอกไผเด้
ไปว่า
จริง ๆ ก็น่าสงสารคนรวยเนาะ ตายไปแล้วใช้เงินยังไม่หมด ส่วนเราอะรันทด เงินหมดแต่ยังไม่ตาย
พ่อใหญ่แสงพ่อใหญ่แสง
เออ
ห่วยสร้างอีหยังคือสร้างโพดสร้างเหลือแต่เฮือนซ่านนั่นไปเบิ่งเจ้าอยู่นี่ก็จะแม่นมีความสุขหลายเนาะพ่อใหญ่แสงเนาะลูกเต้าก็ใหญ่เบิดล่ะ
อันใดอันใดก็บ่ได้ยากเด้ยายคอง เขาของอยู่เฮือนนั่นก็มีแต่ลูกล่ะเขาซื้อมาไว้ให้พอเจ้าอยากได้หยังเจ้าอยากกินหยังเขาซื้อมาไว้ให้เมิดล่ะ เขาส่งมาให้เมิดแต่ว่าเก็บเงินปลายทาง
ดีเนาะลูกเจ้า เก็บเงินปลายทาง
เออ
ไผละจ่ายบาทนี่
ค่อยนี่แหล้ว ว่าแต่อยากได้เขาสั่งให้เมิดจังว่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เขานี่ค่าสร้างก็เงินข่อยเด้
อุ้ยดูแลพ่อแม่ดีคัก
ลูกข่อยละดีแท้
แม่นาง
ฮัลโหลค่ะท่านเปา
ข่อยกำลังไปหาเจ้าเด้อ
มีหยังค่ะ
บังอาจเจ้าเอาตีนขั้นสมพักให้ข่อยกินติ
บ่ได้ค่ะหนูเอามือขั้นนี่แหละค่ะ
เอาเจ้าคือว่าตีนเปียซะนะ
โอ้ตีนหนูเปียค่ะหนูไปเก็บผักบ่ได้ค่ะ
โอ้ เจ้าเอามือขั้นนี่แม่นบ่
แม่นค่ะที่ตีนหนูเปียคือหนูย่างไปเก็บผักบ่ได้ค่ะ
โอ้โอ้ขอขอขอโทษขอขอขอโทษแม่นางขอโทษขอโทษเจ้าหน้าที่
ผัวเจ้าไปใส่ล่ะ
โอ้ยตั้งแต่ข่อยท้องมันก็หนีเลย
เอา ผัวเจ้าเป็นบ้าติเมียท้องอะไรเขาบ่รับผิดชอบเห็นไหม
โอ้ยมันบ่ได้เป็นบ้าดอกพ่อใหญ่
เอามันเป็นหยังล่ะ
มันเป็นหมัน
มันเป็นหมัน
เออ
กูว่าไปใส่มะหลี่อยู่นี่ตัวนี้ มันลักอักเบิ่งบักม่วงอยู่นี่ตัวนี้ พ่อใหญ่อันนี้ เฒ่าพี่ปอบ
ยังอีกบาดนี้
เจ้าหูบ่ เจ้าเฮ็ดเมื่อคืนนี่หลานมันเห็น
เอ้า มันเห็นเลยวะมันว่าจังได
หวย มันก็ว่ามันเห็นผ้าห่มติ่งยกๆหันแหล้ว
นี่บาดนี้ แต่มันบอกกับเจ้าว่าจังได
มันว่าบ่อนนอนเฮาหั่นมีผีหลอก ผ้าห่มติ่งดุกดิกดุกดิกอยู่
คันซั่นมื้อแลงเจ้าบอกมานอนตะเว็นเด้อ
เป็นอีหยัง
มื้อแลงนี่ผีตัวเก่าสิมาอีก
หืม หน้ามึนเอ้ย